คดีสั้น ปลายังปลาเข่ง โอ้ ครับสวัสดีครับ
อันนี้ของใครจะตุ้ม
พี่น้อง ฮะ
มันบ่เพิ่นแห้งบ่ตุ้ม
โอ้บ่มีดอก
เจ้าหั่นแหละ
บ่เลี้ยว น้ำนี่บ่ลงง่ายแล้วน้ำนี่เนาะ จะน้อยขึ้นอีกเด้นี่ฝนมานี่
น้ำนี่
เออ บัดหญ้าผักบัวซัดขึ้นขนาดแท้ บัดเข้าบ่คือบ่ขึ้นเนาะ
หญ้าบัวนี่
เออ เอาลมกับลมโอ้หันดี <laughs> ว้ายบัดละสองสามตัวก็เอา
โอ้ยนี่พอตาย
อ่ามันดีพอตายเลยแหละได้ซ้ำนี่
เออ
อืม เอาเอาให้เอาบ่ตึกดอกตึกรถสู่เจ้า
บ่ตึกบ่
บ่เหลียวเห็นที่เจ้าตึกก็ดีใจแล้ว
เจ้าตึกก็ตึกตึกแล้วเจ้าพ่อก็เจ้าตึก
<laughs> พอแล้วค่อยค่อยเห็นสู่เจ้าตึกค่อยก็ดีใจแล้ว
โอ้
อ่า
แห่งได้ตัวใหญ่
<laughs> จอกฝนคือสิตกนี่
ของเจ้าเส้นเดียวบ่
เส้นเดียว
เจ้าโหมันคัก
อืมโอ้หันดี มันบ่ขาดบาทมันดีเลยได
ว่ะ
อ่าบาทละตัวละสอง
ก็ดีเลยว่า
เออ
ขาดง่ายขาดง่ายเอาแล้วนะ
เนาะ
เออ
การหากิน
อืม
โตนี่เด้อโตเด้อ
ปีนี้นี่น้ำมันบ่แห้งปีนี้ กูปีนี้มันไหลมันสิธรรมดาบ่นี่
แต่ว่าหางมาไว้
โอ้
อืม
น้ำบ่ทันได้เต็ม
บ่บ่ตั้งเป็นในนี้ น้ำสำนี้ไหลมันบ่แม่นค่อยๆได้ปีกายนี่ อ่า มันตั้งเป็นน้ำน้ำทางใต้ไหล
น้ำอยู่
เออน้ำมันอยู่อืม
เออ
ตรงนี้นะดอนแห่ดอนรวง
นี่มันสักก็มาไหลนี่น้ำมันลั่นนี่
นี่
เออแต่ก็มาไหลแห้งนี่ ว่าใครแน่แหละนี่
ดอนแห่ดอนรวงสิเปิดทาง
เออใกล้แล้วเนาะ
เออปักลักแดนแบบ
อืมโบ้ฮะดิ
วัดระดับ
โอ้ บ่ได้ขาดบาทเนาะ
คักเลยวะ
โอ้
นี่เขาไปย่านบ่นอนอยู่แล้ว
โอ้ย
เออ
กลางคืนน่ะนะสุเจ้าคือบ่มาตึกแน่
นี่บ่
เด้อ
จักแล้วย่านเจ้าตึก
บ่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 มาตึกดอกกลางคืน
อ้อ
คันแม่นกับผู้อื่นค่อยนี่บ่ได้มาแล้วกลางคืน ค่อยต้องพักผ่อนกลางคืนลุกกรีดยางแต่เช้า
โอ้ แม่น ปลากระแยงปลาเชียมเด้อดิเด้อ
เออ
กลางคืนหั่น
แม่นถ้าปีกายนี้ก็ได้อยู่ได้ค่อยตึกลองอยู่กลางคืนปีกายปีนี้บ่ได้ตึกปีนี้
อยู่ดิ
มันเมื่อย
เออต้องเฮ็ดอีกอย่างเนาะ
อืมเฮ็ดหลายอย่างหลายก็เมื่อย
แนมบ่แนมก็ย้อนโลดเนาะ
ว้าย
อยากมันมาบ่มาไกลลูกมัน
บ่เกี่ยวกัน ฮะดิมันฮักได้อยู่หั่นบาทละตัว
เส้นเดียวที่เจ้า
ไอ้เส้นเดียวแล้วมันจะคัก ป่าไปมกเนาะ เดี๋ยวเบิ่งน้ำนี่มันลดนะนี่น้ำนี่แห้งนะนี่
น้ำอยู่
เนาะ
ย่างแห้งบ่
น้ำอยู่
จักเลยเบิ่งคือแห้งบ่หรือจังได๋น้ำนี่
ว่าทางใต้มันยังอยู่
อืม
แล้วดอนห้าดอนหลวง
ยังอยู่อยู่ทางนั้นติ
เขาปักรักแดนแล้วเขา
ค่อยไปวางเมื่อวานเมื่อก่อนนี่บ่ไปหั่นห้วย มันแซมแล้วได
เออมันก็
ทางหั่น ผู้หน้าทางอ่ะผู้ดอนแฮดอนหลวง
ดอนหลวง
ปักรักแบบน้อยนั่น นี่เราบ่รักแดน
บ่เห็น
ข้างทางไหม
บ่เห็น
นี่บ่เห็นนั่นบ่
เนอค่อยไปหั่นบ่เห็น
มีบ้านเขาปัก
อืมฮะดิเฮดิเฮดิเฮดิโอ้ โอ้ยคันเส้นนึงนี่คักขนาดบ่มันคูลงพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ เนาะคันได้เส้นนึงนี่วะ
เออ
อืม
นี่เสียไหม
เจ้าอยู่ว่าเส้นดึง จักศอกของเจ้าเส้นเดียว
มันหกศอก
อืม
สิบ่ซ้ำกันนี่บ่ฮะ ลืมแหละซื้อแต่ปีกายนี่
เส้นเดียว
ร้อยกว่าบาทนี่ล่ะ
อันนี้คือหกศอก
อืม
ปีนี้ก็แพงได้
ประมาณร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ ประมาณนี้ล่ะ บ่จื้อแล้วมันลืมแล้วซื้อแต่ปีกายนี่
ก็ก็ก็
เออ
น้ำท่วมเยอะ
ไปทางนี้เอา
เนี่ย
ไปได้บ่
ไปอาศัยเฮ้ยมันก็บ่ได้
อ่า
ลุยไป
โอ้
ไปดันตามน้ำ
อือฮึบาทนี่ บ่มีบาทนี่
นี่เรื่องเรื่องแบบนี้นะ
อืม
เดี๋ยวเขาเจ้าเป้าน้ำ มีก้อนเสียเสีย มันมันอะไรวะไหลออกตามน้ำฝาวะ
บ่ได้แล้ววางมื้อวานมื้อก่อนนี่ค่อยยังบ่ไปทางนี้ค่อยพูด ไปทางดอนแห่ดอนหลวง
ไปที่แรกมันเติมบ่เลิกแล้วเนาะ
มันไปเลิกอยู่หลุมเดียวอยู่พุ่นเลย
พูดคนเลาะห้องสะพาน
เออเออทางพุ่นแหละมันไปเลิก
โอ้ยเรื่องของตาย
<laughs>
ข้างหน้า
อืม
เนี่ย นิด
น้ำมันใสโพดเนาะ คันน้ำบ่ใสสิไข่ มาดิ เอาบาละตัวก็เอา ตัวสองตัวก็เอา ตื่มกัน
กินแล้วกินง่าย
อืม บ่ขาดแรงขาดง่าย
เดียวครับ
อืม เอาแบบ ใส่ข้องเลยตัวนี้
เออ
อ๋อ
มันบ่ออกหรอก
บ่แล้วถุงนะบาดมันได้หลายสิจังใด <laughs> มันต้องถุงด่างเขียว
ตักบ่
อ่า
เออนี่อยู่อยู่แล้วมันเอาลงมาแล้ว
โอ้นี่โอ้ยมันรอดน้ำนะฮะถ้ามันบ่รอดนี่บ้าสิได้ละโอ้ ปลาข้อบ่
ขอโทษเนาะ
โอ้ ปลาข้อน้อย
บ่มัน
มันซับปลาซับปลากระดุง เอาละมื่นมามื่นมาแล้ว ตกรถเกินมันฮ้อนซะ
ถ้ามันแดดมันฮ้อนเลยเด้
อืมฮ้อนก็ฮ้อนแต่แท้ อืม
เดือดเยอะ
ไป
โตกนี่
บ่มีบ่ได้วะ
โอ้ตัวน้อย
จัก บ่เห็นได้เพราะพิลึกได้เลย ป่าโอ้มันบ่อน ช่วงน้ำขึ้นใหม่ตึกอยู่ค่อย ปวดตึกอยู่เออ มันได้เท่าใด
โอ้
พูดอะพูดอะพูดอะ <laughs> มึงมันรอด โอ้
เออ เขาจะเอาเช็ดเดียวมันค่ะ
อ่า อืมอันนี้จักเส้นนี่ เส้นห้า
ตามไปพ่อพ่อ
ป่าน้อยบอกค่อยได้แล้วมันก็รอด อยู่วงนั้นว่าก็เจ้าได้ขนาดตึกกลางคืนบ่
ไหน
มัน ห้องนองอะนะซึ่งนองอะนะ
จังเด้อ
บ่ ว่าได้ปลาสะแงงปลาเสื่อม
โอ้
ก็เจ้าได้ เพิ่นฮักบ่ได้มาจากเทื่อดอกเมื่อย
ที่เขาเกี่ยวกัน
อึบอึบอึบหันดิหันดิ หันดิ
เออ
อืม
เจ้าบ่มาบ่วันแรงเขาก็ชูเด้อ
อยู่นะแม่อยู่โลดเลยที่เป็นหยังค่อยบ่มาดอก
บอกไปจะสลา
อืม
กระได เขาพาเขาไปจังไหนมาจังไหนแหละ
ไว้ลองเบิ่งจักมือหั่นน่ะ เออ
อืม น้องก็ร้องแหละเอาหกทุ่มเนาะ
โอ้ แล้วแต่สุเจ้าแล้ว <laughs> เสียจักทุ่มกันแล้วแต่สุเจ้าโลด
สาย สายจริง
เออ คนนั่งเฝ้านี่แหล้วมันสิ
ตัวแห้งวะ
โอ้ยเมื่อยนั่งท่าเลย หิวนอนเนี่ยก็ป่านนั้นแหละ อืม
เออคุณเด็ก เปียแขนคุณแล้ว
เออคันแขนเปแม่น แขนเปนอนท่า ถ้าอยู่เป็นหมู่
นี่คือเก่า
เจ้าก็อยู่บ้านท่าบ่คือบ้านโฮมเดี๋ยวนี้
บ้านท่าบ้านท่าโอ้หาดิยังพอได้อยู่
ถ้าตอนตอนนี้ให้แบบนั้น
อยู่บ้านท่าพันโฮง
แล้วจะไปเอาปลาน้อยไปหาเมียดาเด้อเขาบ่อยากได้เด้อ
<laughs> เขาอยากได้เลยที่
เออ
<laughs>
มาตายยังสิข้าดิพวก
คันปลาซิวพอมักเท่าได
เออ
ปลาซิวปลานั่นเพิ่นมักมกหนนะ
มกเออ
แค่เสียงไม่หลาย
อืม
ตัวเส้นเดียวเจ้าสิตักโพตักโพได้เนาะ
หลาย
โอ้
บ่ว่าแล้ว
โอ้โอ้โอ้ หมกปลาซิวมันคักแท้
อืม
ที่มันไม่ใช่ก็ได้นี่
แม่น
เอาไปดู
มกหอมหอม
นั่นแหละ
มกใส่ใบตองมันหอมเฮ้ย
ให้แรกก็ก้อยบาท
ปลาซิว อืม
ไป เป็นแม่สิ
เอออืมบาทนี้บ่มีบาทนี้
หาหนังเลยก็มอง
ปลาขึ้นก็มาเอาอยู่นี่ตัว
เออปลาขึ้นปลาลง
โอ้ ย
อืม
สะอ่อนดิบะ
โอ้ยอย่าไปสะออน ข้อยบ่อยากให้มันมาใกล้เลยน้ำนี่มันเข้าเนี้ยบ่ได้เกี่ยวเลย <laughs> จะไปสะออนน้ำเลย <laughs> บ่อยากให้มีเลยแหละน้ำท่วมแบบนี้
ในเงินเนี่ยล่ะ
โอ้ยได้ก็ มาซื้อข้าวกินก็หมดบ่พอซ้ำดอก มันบ่ได้พอเด้อ
มันเป็นห้องสิบสองถึง
อืม ไล่เบิ่งดิเดือนละกระสอบ
โอ้
ข้าวสาร
หลายคน
สองพัน
สองคนนี่นะ
เราบอกเฮ้ยไอ้ที่กินปานนั้นบ่
โอ้หลายได้ถึงหมาถึงคนนำนี่แหละ โอ้ฮะดิ เดือนละสอบสิบสองเดือนกับสิบสองสอบได้
หนึ่ง
เออ
หนึ่งสอง
คันน้ำหมดท่วมนานี่มันบ่ได้ซื้อเด้คันน้ำหมดท่วมนา เออ
สองพันหนึ่ง
อะดี
หลายคน น้ำท่วมมาเลยมันมาคนนะ
เออ ว่าก็ห้องบึ้มๆอยู่เนาะ มืดมาอย่างคักเมื่อกี้นี่โอ้ มึงว่าเสียงบึ้มๆมาว่าสิตกบ่ตก ปีกายนี่ปลาลายกว่าปีนี้
อืม
ตึกกระดุง
นี่ดิบ่มีป่า
ปีนี้มีกับบ่ห้าวใดปีนี้
ข้ามมันหาอะไร
อืม เอาเอาสำนี้ก่อน